สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด นี่แหละกระพี้ ประยุทธ์เดือดจัด ปมทักษิณเล่นคลับเฮ้าส์ สั่งติดตามความเคลื่อนไหว บิ๊กตู่เดือด หลังถูกถามเรื่องทักษิณเล่นคลับเฮ้าส์ ซัดกลับชอบฟังกันนักคนผิดกฎหมาย ให้เครดิตกันอยู่ได้ ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.โดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะพิจารณาหรือทดลองเล่น clubhouse หรือไม่ เพราะจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพิ่มการสื่อสารที่ได้ทั้งการสื่อสาร หลังที่วันนี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้ามาเล่นเป็นครั้งแรก พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนไม่มีเวลาขนาดนั้น แต่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตาม ซึ่งเป็นการติดตามกฎหมาย ในเมื่อทุกคนเข้าไปฟังได้ ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปฟังได้ เพื่อที่จะได้ชี้แจงให้ถูกต้อง กรณีที่มีการบิดเบือน เรื่องนี้สุดแล้วแต่ประชาชนจะว่าอย่างไร ใครจะเข้ามาพูดก็แล้วแต่ ตนถือว่าวันนี้เป็นเรื่องของโลกใบใหม่ โลกยุคใหม่ เราต้องดูว่าเรื่องอะไรที่ทำให้บ้านเมืองเราสงบสุข มีเสถียรภาพ ไม่งั้นก็วุ่นวายไปหมด สับสนอลหม่านไปหมด ประชาชนก็เสียขวัญ ต้องนึกถึงประชาชนเขาบ้าง เขาจะเสียผลประโยชน์อย่างไร กับการกระทำที่ไม่ถูกต้องของท่าน นั่นคือสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยทั่วไป ตามรัฐธรรมนูญที่เป็นของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่ของประชาชน ปวงชนคือคนทั้งหมดของประเทศที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พลเอกประยุทธ์กล่าว ทั้งนี้ในช่วงท้าย นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คำถามที่เป็นกระพี้ขอให้ลดลงหน่อยก็แล้วกัน กระพี้ที่เป็นเปลือกนอกของต้นไม้ แก่นมันอยู่ตรงไหนถามตรงแก่นตรงนั้น และอะไรที่สร้างความขัดแย้ง โดยที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ขยายความไปก็เท่านั้น ซึ่งอยู่ที่กระบวนการตรวจสอบได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ซึ่งบางเรื่องไม่ใช่จะต้องทันที เพราะบางทีปัญหาซับซ้อน แต่อย่าทำบ้านเมืองไม่สงบก็แล้วกันตราบใดที่ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง ต้องมีการตรวจสอบทุกเรื่อง อย่างไรก็ตาม ภายหลังการแถลงระหว่างเดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า เมื่อสื่อมวลชนถามว่าที่นายทักษิณพูดในแอปพลิเคชัน Clubhouse เมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ มีการบิดเบือนหรือไม่ และนายทักษิณยังถามด้วยว่าทำไมเวลาเอ่ยชื่อตนถึงต้องโมโห ซึ่งพลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ผมไม่ได้ฟัง ต้องไปถามเขาดู คนผิดกฎหมายอยู่ต่างประเทศ ฉันจะฟังทำไมเล่า ชอบฟังนักนะ ไอ้คนผิดกฎหมายเนี่ย ทำลายกฎหมาย ให้เครดิตกันอยู่ได้ ทั้งนี้ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า ได้ชี้ไปยังต้นอโศกน้ำ เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงเรื่องนายทักษิณ โดยกล่าวว่า นี่แหละกระพี้ กระพี้ นี่เปลือกกระพี้นี่ไง อย่างไรก็ตาม ในการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีในวันเดียวกันนี้ ได้พูดคำว่ากระพี้อยู่หลายครั้ง ซึ่งกระพี้นั้นหมายถึง ส่วนของเนื้อไม้ที่หุ้มแก่น เนื้อไม้ที่อยู่ระหว่างเปลือกกับแก่น มีลักษณะอ่อนและยุ่ยง่าย ในอีกทางหนึ่งหมายความว่าไม่เป็นแก่นสาร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ